เพิ่งเริ่มฝึกร้องเพลงแต่อยากเป็นศิลปินจะทันไหม สวัสดีครับครูฟิล์มนะครับจากร้องเพลง ดอทคอม ครับ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องดูสิ่งที่เราติดตัวมาเนาะไม่มีทางรู้เลยว่าการที่เราเริ่มต้นฝึกวันนี้หรือเรียนวันนี้เรามีต้นทุนมามากขนาดไหน เราฟังเพลงจับจังหวะได้หรือเปล่า หรือว่าเสียงเรามีความยืดหยุ่นอยู่แล้วหรือเปล่า ข้อที่ สอง สิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้งานอันนี้สำคัญมากเลย บางครั้งสิ่งที่เรามีอยู่อ่ะอาจจะไม่ตรงความต้องการอย่างที่เราอยากเป็นก็ได้ เช่นเราอยากเป็นศิลปินแนวนี้แนวนั้นแนวนู้นอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เรามีทักษะที่เรามียังไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องใช้งาน แบบนี้ต้องฝึก ต้องฝึกจนนำไปใช้งานได้ มีความช่ำชอง ข้อที่สามนะครับ คือสิ่งที่คนเขากำลังมองหาในตัวเรา ถ้าสมมุติเราจะไปเป็นศิลปินในสังกัดต่างๆ แต่ละที่ก็อาจจะมองหาบางสิ่งบางอย่างในตัวเรา แม้ว่าจะไม่ได้เก่งมากนะ แต่เรามีสิ่งที่เขากำลังมองหา สิ่งที่เรามีกับสิ่งที่เขามองหา มันดันมาเจอกันพอดีครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสทำให้เรานั้นได้เป็นในสิ่งที่เราอยากเป็นอะได้เร็วขึ้นด้วย ข้อต่อไปข้อที่สี่นะครับ ในช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นหรือช่วง puberty นั่นเอง คือช่วงที่เราเปลี่ยนจากเสียงเด็กเป็นเสียงผู้ใหญ่เนาะ บางคนก็จะมีอาการเสียงแตก เส้นเสียงเราเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนเราใช้งานได้ไม่เหมือนเดิม เราอาจจะรู้สึก fail ได้ บางทีมันทำให้เราพลาดโอกาสได้ พลาดโอกาสไม่ใช่เพราะเราไม่เก่งนะ แต่เพราะว่าช่วงวัยนั้นนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงมากจนเกินไปจนบางครั้งเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถที่จะร้องเพลงได้เหมือนที่เราเคยร้อง ข้อที่ห้านะครับข้อนี้สำคัญมากเลย เวลานักเรียนมาเรียนกับครูฟิล์มครูฟิล์มจะบอกว่าในช่วงนี้พยายามพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด พยายามหาความรู้ให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคการร้อง การใช้เสียง การ perform เพราะว่าบางคนนะครับเป็นศิลปินได้ด้วยตัวเองนะ เพราะปัจจุบันนะแพลตฟอร์มมันเยอะ บางคนเริ่มจากการทำคอร์ดง่ายๆ แต่งเพลงแล้วก็ produce ด้วยตัวเองที่บ้าน แบบนี้ก็สามารถเป็นศิลปินได้แล้วคำตอบของคำถามนี้ว่าจะเป็นศิลปินทันไหมอ่ะมันไม่มีคำตอบที่แน่นอนเลย บางครั้งอ่ะเราเก่งเรามีความรู้แต่จังหวะอาจจะไม่ถูกที่ถูกเวลาเนาะอาจจะพลาดได้ บางครั้งอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรมากเลย แต่ดันมีคนเห็นอยู่ดีๆมัน go viral มันเป็นไวรัลแต่โอกาสจะไม่มาเลย ถ้าเราไม่เริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง และสำหรับใครนะครับที่ต้องการเรียนร้องเพลง ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการร้องเพลง สไตล์การร้องเพลงนะครับที่ร้องเพลง ดอทคอม ก็มีคุณครูแล้วก็มีโค้ชที่จะคอยช่วยเหลือ ใครสนใจสามารถ ดี เอ็ม มาหลังไมค์ได้เลยนะครับแล้วเจอกันในครั้งหน้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวจะมาตอบไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ